ถึงแม้จะไม่ได้มีกำลังมากนัก แต่เราก็อยากจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพราะนั่นคือความรัก ที่เธอคนนี้อยากจะมาบอกเล่า ผ่านเวทีของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหญิงค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากจังหวัดพิจิตรค่ะ
ใครเป็นคนสอนให้หนูร้องเพลงคะ
คุณตาแล้วก็คุณแม่ค่ะ
โอ้แล้วทำไมอยากมาประกวดล่ะลูก
อยากเอาเงินไปรักษาตาค่ะ ที่หนูอยากมาประกวดเพราะว่าอยากเอาเงินไปรักษาตาค่ะ ตาเป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะ หนูสงสารตาอยากให้ตาหายเร็วๆค่ะ ก็มีอาการคันค่ะ แล้วก็แผลเต็มตัวในร่างกาย เวลาเขาแกะเนี่ยหนูก็จะบอกว่า อย่าไปแกะมันหนูจะห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ ไม่ยอมค่ะ แล้วก็จะเลือด แล้วก็เหมือนเหมือนมันจะขึ้นต่ออะไรแบบนี้อะค่ะ
เวลาตาเป็นแผลตาจะแกะมันคันใช่ไหมตาจะแกะ แล้วน้องหญิงบอก เขาเขาจะไม่เรียกตาเขาจะเรียกพ่อจ๋า พ่อจะไปแกะทำไมแล้วเลือดมันไหลอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกมันคันนะพ่อก็แกะ <laughs> ตาเป็นมาตั้งอายุสี่สิบสอง ตอนนี้หกสิบเอ็ด ก็ประมาณสิบเก้าปีเลย อาการที่เป็นอยู่ก็พอยาหมดมันก็จะขึ้น พอใช้ยา ตัวใหม่มันดีแต่ยาโรงพยาบาลมันทาก็พอทุเลา มันไม่หาย พอได้ยาตัวนี้มาแต่มันแพง แต่ตังลุงก็ไม่ค่อยจะมีซื้อ
หนูเคยคิดจะพาตาไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ แต่หนูไม่มีเงินไปค่ะ ค่ารักษามันก็แพงอยู่ค่ะ ก็เป็นพันๆนะคะ หนูก็ไม่มีเงินจะไปค่ะ
มัน มันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันตื่นตัน ลุงตาตื่นตันหมดอะ พอหญิงก็มาอย่างนี้ก็ตื่นตันไปหมดนะ ขยายให้ตาหาย ตาก็ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออก
เขาเคยบอกว่าไงบ้างเรื่องที่อยากให้เราหาย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะหนูจะ หาเงินร้องเพลง เอาเงินมาซื้อยาให้ตารักษาตาให้หาย ก็อยากให้น้องหญิงสู้ๆร้องเพลงให้ดีที่ซ้อมมาเหมือนที่ซ้อมมา ขอให้ได้สามผ่าน ตารักน้องหญิงนะจ๊ะ
หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวันฝากรำพั
เสียงดีมากบุคลิกดีด้วย
นถึงเพชรบุรี
ลงตัวมากอะเด็กคนเนี้ยลงตัวมาก
พบกัน ปีไกล ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่ นี้ แล้วยายไม่มา หา เลยนี่เกือบจะปี ที่ รอเช้า เย็น มี หนุ่มชาวกรุง ฝากความรักไม่มุ่ง ไม่หวังเว้น ถึง มีสร้อยทอง สองร้อยเส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม
น้องหญิงจากจังหวัดพิจิตร
ค่ะ
นึกว่าสวยแต่หน้าตาลุกเอื้อนวิธีการร้องก็สวยไปด้วยยิ่งยิ้มยิ่งสวยใหญ่เลย ไม่ชมอ่ะเดี๋ยวจะเหลิงวันนี้ทำดีแล้วลูก
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกเหมือนกันลูกหญิงเป็นเด็กที่ลงตัวมากนะลูกนะ ดูจากทรงของคนก่อนเลยมันเป็นทรงของสตาร์หนูก็มองว่าเหมือนเหมือนต่ายนะ คือเขาจะดูเรียบๆดูง่ายๆแต่มีเสน่ห์ กิริยามารยาทในขณะที่พูดนะลูก ก็ดูสวยงามไปหมดเลย <laughs> แล้วพอร้องเพลงก็ยิ่งพอดีใหญ่เลยอ่ะเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบจริงๆหนูจะพัฒนามันต่อได้แล้วดีแค่ไหนไปถึงฝันถึงฝาหรือเปล่าหนูอยู่ที่หนูดูแลตัวเอง
ขอบคุณค่ะ
ดูแลตัวเองให้ดีแล้ววางเป้าว่าจะเป็นนักร้องให้ได้หนูเป็นได้ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าหนูตั้งใจนะลูกนะ
ค่ะ
ตั้งใจเป็นนักร้องให้ได้ก่อนให้ครอบครัวสบายหาเงินมาไว้รักษาตาก่อนนะลูกรอชื่นชมค่ะเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ก็น่าจะเห็นตรงกันนะลูก เรียกว่าสวรรค์ให้มาครบมาก ทั้งรูปร่างหน้าตาเสียงและก็เทคนิคการร้องพอได้ทุกอย่างมาครบหน้าที่หลักก็คือรักษาลูก รักษาทำยังไงสิ่งที่ดีที่ได้มาครบเนี่ยจะอยู่กับเราให้นานที่สุด มุ่งไปข้างหน้าแล้วก็รู้ว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไรหน้าที่รักษาและพัฒนาเท่านั้นลูกทุกอย่างมีครบครับ ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านลูก
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าลุงพันธ์พากำลังใจสำคัญมาด้วยฮะคุณตาปรบมือต้อนรับคุณตาด้วยนะครับคุณตาสวัสดีครับ เป็นไงคุณตาได้ฟังหลานสาวร้องเพลงวันนี้แล้ว
ชื่นใจครับ
ชื่นใจไหมคุณตา
หลานสาวเก่งมากนะตา
พูดไม่ออกครับ
จ้าจ้า
แล้วไม่ใช่แค่ร้องเพลงเก่งนะครับ ยังรักคุณตามาก อยากจะใช้ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมด หวังว่าถ้าได้ผ่านเข้าไปรอบลึกๆก็จะได้มีทุน นะฮะมาช่วยเหลือเป็นค่ายาให้คุณตานะฮะ น้องหญิงอยากจะบอกอะไรคุณตาไหมพูดเลยลูก
รักนะคะ
จ้า
อ๋อโอ้โห คุณตาล่ะครับ
ตาก็รักน้องหญิงเนี่ยครับ
อืมนะฮะ นะสงสารคุณตาไหมลูก
สงสารค่ะ
โอ้อะ คุณผู้ชมครับเราเห็นถึงความตั้งใจ ของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้แต่ว่าหัวใจใหญ่เหลือเกินครับวันนี้ครับผู้ใหญ่ใจดีทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ สนับสนุนเด็กกตัญญูนะครับเราขอมอบทุนนะฮะ เป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณตานะครับ ห้าพัน บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณรายการไมค์ทองคำ
ครับ
ที่ช่วยเหลือครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับน้องหญิงลูกดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ที่เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือคุณตาแล้วนะ
ค่ะ
ต่อไปคุณตาจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงหนูจะได้มีรอยยิ้มคุณตาก็มีรอยยิ้มด้วยไหนยิ้มให้กันหน่อยสิเอ้า เออเอากอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
สิ่งที่เราได้ให้ไปอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนัก แต่เราอยากจะบอกว่าสิ่งที่น้องหญิงทำไปในวันนี้ มันคือสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทองหรือร่างกาย เพราะมันอยู่ในหัวใจของคุณตาและพวกเราทุกคนแล้วล่ะค่ะ